การแข่งขันการเป่าลูกโป่งในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเริ่มการแข่งขันระหว่าง นายเด็กชายพฤกษกาหาญสงครามกับ ชื่ออะไรนะ
เด็กชายสิทธิโชค รักษาชอบ
สิทธิโชค กับเด็กชายสิทธิโชครักษาชอบ สิทธิโชคเป็นเป็นอาของพฤกษกาหาญสงครามพฤกษกาเป็นลูกของผมเองส่วน สิทธิโชคก็เป็นน้องชายผมเองครับผมไม่ต้องแปลกใจนะครับเดี๋ยวไปคำนวณตามหลักสูตรทีหลังเราจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมเขาอายุเท่ากัน จะเริ่มการแข่งขันในวันนี้หนึ่งสอง สามเริ่มเพื่อน ใครเป่าแตกก่อนชนะ ใครเป่าแตกก่อนชนะ ใคร เอาละครับเราว่าใครเป่าแตกก่อนชนะ โอ้สิทธิโชคแซงไปแล้วครับสิทธิโชคแซงไปแล้วใครเป่าแตกก่อนชนะ ยังไม่แตกยังไม่แตกเอาไอ้แตกดิ ใครแตกก่อนชนะ ใครแตกก่อน โอ้ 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 โอ้พฤกษกาสงครามตามหลังมาต้อยๆชนะเฉยครับโอ้